โอ้ของใหม่ เติมน้ำมันเต็มถังเลยเต็มถังเลยบ่ <laughs> ของใหม่ต้องเต็มถังครับ เอาใครสนใจ ใครที่อยากทำงานครับติดต่อเสียทูลได้ครับนี่เลยครับ อันนี้ก็คันใหม่บ่ <laughs> คันใหม่กันโอ้แน่นอนฮะ เอาเบอร์โทรเบอร์โทรใครอยากทำงานชั่วโมง
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดสามหนึ่ง
แปดสามหนึ่ง
หกสี่แปดห้า
หกสี่แปดห้าครับนี่ครับรถคันใหม่ ใครอยากทำชั่วโมงครับ ฉลองเบิกเลิกกับเสียทูลนะ อันนี้เติมเต็มถังก่อนครับ โอ้เขามีสองคันแล้วครับ อ่า เอส เค ร้อย ร้อยสี่สิบ แอล ซี ครับ น่าจะเป็นอ่า คันแรกของโซนอำเภอบ้านกรวดมั้ง โอ้ดาวล้านกว่าครับ ยังไม่ใหม่เลยนะ เดี๋ยวเราตามไปดูครับว่า เขาจะทำงานตรงไหน
แต่รอบหน้าตรงนี้
ฮะ เอาไหม เอาไหมเนี่ย โอ้ยคันละสี่ล้านกว่ามั้ง <laughs> ใบแดงครับ อันนี้ก็ใหม่ เฮ้
ซื้อตามได้อยู่
อันนี้ซื้อตามได้ป่ะ <laughs> โอ้ออกทีละสองเลยครับแพ็คคู่ โอ้ยเล่นของใหม่เลยครับ คนคนขับคนเก่า <laughs> เอาวันนี้ยังไม่ได้ฉลองป่ะ เพิ่งเพิ่งเข้ามาป่ะ เอ้ยน่าจะเป็นคันแรกของบ้านกรวดด้วยเนาะ คันแรกของบ้านกรวดครับ เอส เค
เขาบอกแล้วท่านแรก
เอามาจากทางไหน
สุรินทร์
สุรินทร์ คันแรกของโซนอำเภอบ้านกรวดครับ
ใช่
ว่า ดาวล้านห้า ส่งเดือนละสี่หมื่นกว่าบาท โอ้ยงานเยอะแยะเนาะ <laughs> งานเยอะครับ ของเสียทูลงานเยอะโอ้ ของใหม่ครับ จิกเลย ช่วงนี้หน้าฝนครับ ถ้าไม่เอาช่วงนี้เดี๋ยวรถมันจะหมดก่อน ช่วงหน้าฝนแล้วไม่ค่อยมีคนเอาครับ ใครจะเล่นรถใหม่ก็นี่แหละ ต้องเอาคันใหม่เลยครับ
แย่งกัน
บ่
แต่ทีเดียวเขาทรงเลย
บ่
เขาไอ้ แบบนี้ ว่าดีครับ
<laughs> ทำไมแกะกล่อง
บ้าน เอาไปบ้านก่อน เอาเพิ่งมาจากหลวงปู่
ห้าฟัน อ่ะเติมน้ำมันเต็มถังเท่าไหร่จ้ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาเติมเต็มถังเท่าไหร่ ของใหม่ เอ่อ หนึ่งร้อย แปดสิบสองลิตร
ไอ้ที่ห้าร้อย
หกพันสี่ร้อย ห้าสิบเจ็ดบาทครับ โอ้เต็มเต็มถังเลยเว้ย นี่ใครจะทำชั่วโมงครับ รถใหม่ๆเนี่ย ไว้ใจได้เลย เดี๋ยวเราตามไปครับอยู่ที่สายโทร เฮ้ยสายสายสายโทรหกใต้ ของใหม่เลยครับแกะกล่องนะเขาบอกว่ามาจากสุรินทร์ครับ สวยสวยงามมาก
เข้าหน้าก็ได้สามตัวนี่แหละ
ไหน
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบเลยบ่
ใช่ไม่จบ
<laughs> ซื้อเลยบ่ เด็กปั๊มบอกว่า ซื้อเลยร้อยสี่สิบ โอ้ อันนี้คนได้สบายๆเลยนะ ไม่มีแอนเลยครับร้อยสี่สิบขึ้น เฮ้ยจะไปฉลองตอนไหนจ้ะ ฉลองไว้วันนี้นะ
ครับ
ไปบ่
ไปดีแล้ว
ไปฉลองเลย
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเราตามไปครับ
กินก่อนมานี่มื้อยังเฮ็ดงาน
อันนี้กลับบ้านก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานครับ เดี๋ยวคนขับขับยังนี่ขับลงยังขับลงแล้วบ่
เด
อ๋อยังบ่ อ๋อครั้งแรก เดี๋ยวเราไปดูว่า เขาจะ ชำนาญการไอ้คันคันเก่าไม่ขายบ่ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราตามไปครับ สำ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ